สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับเข้ามาในเรื่องราวของการตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเช็คดูในเพจแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆนะให้ความสนใจในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะการตรวจสุขภาพด้วยตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นโรคอย่างเงี้ย แล้วจริงๆแล้วเราต้องรักษาหรือว่าดูแลอวัยวะส่วนไหนของร่างกายเป็นพิเศษซึ่งในทางวิทยาศาสตร์จะไม่มีการระบุบอกว่าถ้าคุณอย่างเช่นคุณเป็นเบาหวานคุณจะต้องดูแลอวัยวะส่วนไหนเป็นพิเศษจะไม่มีใครบอกเลยนะครับแต่ว่าในตำราโบราณนะนะครับไม่ว่าแพทย์แผนจีนแผนไทยนะครับแผนอินเดียหรือว่าแขนงไหนก็ตามในศาสตร์ธรรมชาตินะครับเขาได้ บอกอย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดมีอาการเป็นอย่างนี้อวัยวะส่วนนี้มีปัญหาแล้วถ้าคุณแก้อวัยวะส่วนนี้ได้เนี่ยดูแลมันดีนะไม่ว่าโรคอะไรที่คุณเป็นไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามมันจะดีขึ้นอย่างน้อยนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ายังไงก็ดีขึ้นแน่นอนแหละครับนะถ้าดูแลถูกว่าเราเจ็บตรงไหนเราป่วยตรงไหนให้ดูแลส่วนนั้นแต่ถ้าเราสมัยเนี้ยถ้าเราจำเป็นชื่อโรคโรคความดันเราไม่รู้เลยว่า ไอ้ตรงไหนที่มันดันผิดปกติแล้วทำให้ความดันมันผิดปกติอวัยวะส่วนไหนมีปัญหาอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นวิธีการตรวจสอบผิวนะครับโดยการกดก็คือว่าสมัยใหม่นี่ก็เขาก็จะเรียกว่าภาวะบวมนะครับนะซึ่ง เราไม่ใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่านะลักษณะของผิวที่มัน ที่มันกดแล้วนะมันไม่มีการคืนตัว หรือว่ามันมีการคืนตัวเนี่ยอย่างช้าอย่างเช่นเรากดลงไปแล้วโอ้พอยกนิ้วออกมาเนี่ยกว่ามันจะเด้งขึ้นมานะครับอาจอาจจะใช้เวลาประมาณ นับสิบบางคนนับยี่สิบบางคนหนึ่งนาทีกว่ามันจะคืนรูปเป็นรูปปกตินะครับอ่ะสองจุดนะครับวันนี้ให้สองจุดก่อนนะเพราะว่าจริงๆเรื่องการเช็คการ ไม่ยืดหยุ่นของผิวนะว่าการหรือว่าการบวมพวกนี้นะมีจุดหลายๆจุดให้เช็คนะครับแต่ว่าสองจุดนี้เป็นจุดใหญ่ที่ หลายๆโรคนะครับมีการเชื่อมโยงกับอวัยวะสองตัวนี้นะครับอ่ะที่แรกนะครับเราดูรูปตรงนี้ก่อนนะตรงนี้เป็นรูปหน้าแข้งหน้าแข้งของเรานะครับข้างไหนก็ได้อ่าแต่เวลาตรวจอ่ะ ให้เช็คสองข้างเลยนะ ฝั่งนี้คือหน้าแข้งด้านในก็คือด้านที่เป็นน่องของเราตรงนี้อันนี้คือหน้าแข้งด้านนอกฝั่งนอกของร่างกายนะครับนะให้ให้เรานะครับเอานิ้วเนี่ย ไปกดตรงกระดูกตรงนี้ นะกระดูกฝั่งด้านในนี่แหละที่เป็นเนื้อบางๆตรงนี้แหละนะไม่เอาตรงน่องตรงนี้ที่เป็นเนื้อเยอะๆนะเอาตรงที่มันติดกระดูก กดลงไปออกแรงนิดนึงให้ความรู้สึกว่ากดลงไปสัก สามถึงห้า มิลก็ได้กดลงไปปุ๊บนะครับโดนกระดูกเสร็จเอานิ้วยกออกมา ก็แช่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีก็พอนะครับ กดลงไปแล้วก็ยกนิ้วออกมา ถ้าเกิด ผิวนะมันเด้งคืนทันที แสดงว่าร่างกายแข็งแรงไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ที่กดลงไปแล้วนะครับนะ ผิวพอเอานิ้วยกขึ้นมาเนี่ยผิวมันไม่ ไม่เด้งกลับมา มันค้างเลยกลายเป็นรูปเป็นหลุมเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้เข้าใจว่าเราน่ะ มีปัญหาเรื่องของตับแล้ว ตับมีปัญหาแล้ว ตับอ่อนแอแล้ว จะต้องกลับมาดูแลตับนะครับนะ ซึ่ง ตัวตับเนี่ยเป็นตัวเก็บเลือด เป็นตัวส่งเลือด นะ ตับไม่ชอบ ความร้อนนะ ตับชอบความ เย็นสบายนะครับ ตับกลางวันจะอ่อนแอที่สุดนะ ซึ่งในหลายๆคลิปก็อย่างเช่นในนาฬิกาชีวิตผมก็ได้แจกแจงเรื่องราวตรงนี้แล้วนะ ฉะนั้น ตับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดกดตรงนี้นะครับ ตับมีปัญหาแล้วมันเป็นยังไงล่ะ ก็คือว่าอย่างเช่นคนที่มีตับอักเสบ คนที่มีไขมันในตับนะครับ คนที่ ตับแข็ง นะ หรือว่าเป็นโรคตับเรื้อรังต่างๆนะครับ แล้วแต่อาการนะมันแสดงออกมา พอไปตรวจแล้วมันไม่มีชื่อคำว่าตับ นะ หรือว่าอาจจะเป็นอาการที่ คัน คอแห้ง หรือว่าหลับไม่อิ่ม ไม่ว่าอาการอะไรก็ตาม ถ้าเมื่อไหร่เราเช็คตรงนี้แล้ว ตรงนี้เกิดรอยบุ๋มขึ้นแล้วมันไม่เด้งขึ้น ให้คิดถึงเรื่องตับก่อน แล้วไปดูแลที่ตับ นะครับ นะ ก็จะดูแลยังไงก็ ก็ดูจากนาฬิกาชีวิต แล้วก็ลองศึกษาดูว่าในแผนโบราณเขา พิจารณายังไงเกี่ยวกับคำว่าตับ เราต้องดูแลยังไงบ้างนะครับ อันที่สอง ตรงนี้เป็นรูปของฝ่าเท้านะครับ ซึ่งเวลาเรากดเราก็ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ฝ่าเท้าอ่ะมันมีเนื้อเยอะ เรากดลงไปสักเซนหนึ่งก็ได้นะครับ กดลงไปแล้วเมื่อไหร่ ที่มันเด้งคืนมาทันที อันนั้นก็ไม่คิดว่าเราเจ็บป่วยอะไร นะ แต่เมื่อไหร่ที่กดลงไปแล้วมันไม่เด้งคืน ถึงแม้เราอาจจะไม่เคยไปตรวจโรค แต่ตอนนี้เรามีวิธีเช็คร่างกาย ปรากฏว่าเอ้ยมันมันไม่เด้งคืน หรือว่ามันเด้งช้าเกินห้าวิ นะครับ นะ หนึ่งถึงห้าวิให้ให้ถือว่ามันยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกินห้าวิขึ้นไป ถือว่าอะไร ถือว่าพลังงานที่เป็นฐานชีวิต หรือว่าคำว่าไตเนี่ย มีภาวะที่อ่อนแอแล้ว เราต้องพักผ่อนให้พอแล้ว ของเค็มต้องไม่ทานมากแล้วนะครับ ของเผ็ดร้อนต้องไม่ทานมากแล้วนะครับ ภาวะความเครียดต่างๆเนี่ยต้องลดลงให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามทำให้ร่างกายจิตใจนะสงบมากที่สุดนะครับนะ โดยเฉพาะความร้อนให้หลีกเลี่ยงนะครับ อาหารร้อนเอ่ยกลางวันแดดร้อนๆเอ่ยนะครับอันต้องยิ่งพักให้มากเพราะไตถือว่าเป็นฐานชีวิตของเราถ้ามันเริ่มอ่อนแอแล้วมันคืนได้ไหมมันคืนได้ด้วยเพราะว่าธรรมชาติอาจจะให้พลังเราตลอดนะครับระหว่างที่เรานอนระหว่างที่เราใช้ชีวิตถ้าเราสงบพอนะครับเราจะได้รับพลังจากอะไรธรรมชาติที่ภาษาสมัยใหม่อาจจะบอกว่าเป็นแค่ออกซิเจนแต่ว่าจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นนะมามาตามผิวมาตามความรู้สึกจากใจมาตาม สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับรวมถึงอาหารด้วยนะงั้นตรงนี้เป็นแค่วิธีเช็คนะครับแต่ถ้าใครว่าสงสัยว่าเฮ้ยอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ก็สอบถามเข้ามาหรือว่า ทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับนะเราก็ได้ พูดคุยกันแล้วก็ แจกแจงรายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นวิธีเช็คคร่าวๆนะตรงหน้าแข้งนี้ นะครับถ้าใครบุ๋มนะครับแปลว่าตับมีปัญหาแล้วไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับส่วนตรงเท้าเนี่ยถ้าบุ๋มแล้วอาจจะไม่ได้บอกว่าแปลว่าโรคไตก็ได้แปลว่าไตเนี่ยมีพลังน้อยลงเราต้องพักผ่อนก่อนนะครับแต่ถ้าบวมทั้งขาเป็นอีกเรื่องนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาแค่สองตัวนี้ก่อนนะครับ